สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แดดส่องหน้านิดหนึ่งช่างมันไม่เป็นไร ก็พอดีขับรถออกไปข้างนอกนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ไม่ได้ใช้ขับรถ ก็สักอาทิตย์กว่าๆแล้ว เดี๋ยวต้องขยับรถบ้างนะครับ เข้าออกซอยลำบากยุ่งยากนะเดี๋ยวนี้ทุกคนพม่า เมียนมาชาวเมียนมานะครับ แรงงานต่างด้าวหรือว่าชาวเมียนมา เต็มท้องถนนเต็มซอยเต็มอะไรไปหมดเนาะ บางทีก็ จักรยานนะครับที่พม่าปั่น บางทีเลนรถอะวิ่งรถมันไม่เหมือนกันเนาะ ประเทศพม่ากับประเทศไทยมันวิ่งรถไม่เหมือนกันของบ้านเราวิ่งซ้ายนะ ของเขาวิ่งขวา พอเข้าซอยพอเข้าซอกเข้าซอยนิดหน่อยมันก็จะตีขวาของมันพอตีขวามันปุ๊บมันก็จะเป็นซ้ายเรานั่นแหละ มันก็ ความจริงเนาะมาอยู่ ที่ไหนประเทศไหนหรือเหมือนเราเหมือนกันเนาะถ้าไปอยู่บ้านเขาหรือเราก็ต้องศึกษา ให้ดีก่อนเนาะไม่ว่าจะขับรถขับลาหรือจะ เข้าเลนไหนอะไรยังไงนะครับบางทีมันมั่วๆมาไงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่จักรยานอย่างเดียวนะทุกคน เมียนมานะมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวนี้โห อิสระเสรีมากนะทุกคนผมว่าอยากจะพูดเหมือนกันนะเรื่องเนี่ยแต่ว่าพูด แค่อยากพูดคุยเฉยๆนะเราก็มัน ก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามใครอะไรเงี้ยนะ ซึ่ง เมื่อก่อนนะชาวเมียนมานะที่มาอยู่แถวแถวบ้านผมเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยโห จักรยานนะครับ เดินกับจักรยานนะครับเต็มนะครับอพาร์ตเมนต์ตรงไหนคอนโดตรงไหนนะฮะที่ผมอยู่ก็เป็นคอนโดนะ ก็เต็มนะครับที่จงที่จอดอะไรก็แน่นไปหมดนะ อย่างว่าแหละไอ้จักรยานก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกมันก็ความอำนวยความสะดวกอะการเดินทางของเขานั่นแหละเนาะ แต่ ยุคหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะ <coughs> 5 ปีหลังมาเนี่ย10 ปีหลัง10 ปีหลังก็ยังไม่เท่าไหร่5 ปีหลังมาเนี่ยรู้สึกว่า ชาวเมียนมานะหลายๆคนเนาะซื้อมอเตอร์ไซค์นะโอ้ย ซื้อมอเตอร์ไซค์เนาะ มีแต่คันใหญ่ๆนะบางทีอ่ะ บิ๊กบงบิ๊กไบค์ เอ็นมงเอ็นแม็ก อะไรพวกนี้แหละ Honda วง Honda Wave อะไรนะครับ เต็มไปหมดนะเดี๋ยวนี้ ซื้อมอเตอร์ไซค์ เพราะเนี่ย ผมก็เคยพูดเล่นๆนะ คุยเล่นๆกับพวกว่า ถ้าเกิดเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราไปทำงานที่เมืองนอกเนี่ย เราจะสามารถซื้อรถแบบนี้ได้ไหมทุกคน ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าเราเนี่ย มันซื้อยากไหม หรือว่ามัน แต่ในความรู้สึกผมว่าถ้าเราไปทำงานที่ต่างประเทศนะ ที่ไม่ใช่ประเทศเราเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันซื้อยากนะ แบบ จะมาซื้อมอไซค์อะไรขี่ หรือว่า ขับรถยนต์รถอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มีหลายประเด็นเนาะ สมมุติว่า คนไทยที่อยู่เมืองนอก ที่เขาทำกิจการหรือเขาเป็นนักธุรกิจหรือเขาอะไรเงี้ย ผมว่าเขาก็น่าจะมี ในเรื่องของการขับขี่รถหรือ อะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะผมว่านะ แต่ด้วย อย่างสถานภาพแบบอย่างเราเงี้ยไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็น บริษัทหรือว่าโรงงานหรือ งานอะไรก็แล้วแต่ที่เมืองนอกอ่ะ เราจะสามารถซื้อรถขับได้เปล่าซื้อรถขี่ได้ไหมอะไรเงี้ย ผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันเป็นไปได้ไหมมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคน ขออภัยนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีเงินซื้อกล้อง GoPro นะครับ ก็รอ เงินนั่นแหละไม่รู้จะได้ จนกว่าช่อง จะมี FC จะติดตามชมเยอะนะครับถึงจะมีโอกาสได้มีเงินซื้อหน่อย ก็อย่างที่บอกนะครับ โหมันเยอะนะทุกคนผมว่านะ <coughs> อันนี้ก็ขับรถไปด้วยพูดคุยไปด้วยพอดีถือโอกาสขับรถออกมาข้างนอกนะครับ ก็เลยได้อัดคลิป ปกติก็นั่งกินข้าวแล้วก็อัดคลิป นั่นแหละพูดคุย รถมอไซค์มันซื้อง่ายเนาะแต่ว่าไม่รู้เขา ตรวจสอบยังไงอะไรยังไงนะครับ มันมีระบบไหนเราก็ไม่รู้ข้อมูลตัวนั้นเนาะข้อมูลในการ ซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยรถ มอเตอร์ไซค์นะครับให้ชาวเมียนมานะครับ ที่เขามาทำงานอยู่ที่บ้านเราเนี่ย ซื้อมาขับขี่เนาะแต่เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปว่าเขาเนาะว่า ซื้อมาทำไมอะไรไม่ใช่นะครับอันนี้เราแค่ มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็อยากรู้แค่นั้นเองเนาะว่าเปรียบเทียบกันว่าถ้าบ้านเราอย่างเงี้ย นะครับอย่างแล้วก็อีกเรื่องนะ มีลูกมีเต้านะ ผมอยู่ตรงเนี้ยมาโอ้โหผมอยู่สมุทรสาครมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ นี่จะ 40 กว่าจะ 50 แล้ว ผมเห็นชาวเมียนมาเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ย บางคนอยู่นานนะ อยู่จน บางคนอยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆอะ ผมเห็นตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ผมเห็นอะ บางคนมาอยู่ตั้ง 8-9 ขวบเงี้ย จนโตเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้โห บางคนก็อยู่จนแก่จนอายุเยอะนะ แต่ว่าเขาไม่คิดจะกลับบ้านเขาหรือว่าไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือด้วยสถานภาพสถานการณ์ในบ้านเขา หรือว่าเศรษฐกิจหรือการเป็นอยู่การทำมาหากินมันจะลำบากยุ่งยากเนาะ มาอยู่ประเทศไทยมันก็มีงานมีการทำอะไรเงี้ย บางคนมาอยู่มีลูกนะ แบบมีลูกมีเต้า มีคลอดลูกมีท้องมีเธอ ผมก็จะเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ถ้าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่นะ บ้านคนไทยเนี่ยถ้าไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น หรืออิสราเอล หรืออเมริกา หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ <coughs> ในความรู้สึกผมนะ ผมว่าไม่เห็นมีคนไทยหรือว่าอะไรที่จะไปท้อง ไปอุ้มท้อง ไปคลอดลูกที่นู่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่รู้ว่าอาจจะมีหรือเราไม่รู้ แต่ในความคิดของผมนะ หรือว่าใครท่านใดรู้นะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามันมีหรือไม่มี หรือว่าเขาต้องใช้สิทธิ์อะไรไหมถึงจะท้องได้ ท้องหรือว่าคลอดลูกได้อยู่ที่ประเทศนั้นๆ อะไรเงี้ย มันซึ่งต่างจากบ้านเรานะ แบบอิสระเสรีเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับ มีโรงเรียนอีกเนาะ เมื่อก่อนนะ ตอนที่ผมจะเอาลูกไปเข้าโรงเรียนนะ ลูกชายผมอะ ผมต้องย้ายทะเบียนบ้านตัวเองนะ มาอยู่ที่สมุทรสาครนะ ความจริงผมก็อยู่นี้นานแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้มีบ้านอยู่ที่นี่ไง ผมก็เลยเพื่อจะเอาลูกเข้าโรงเรียนนะครับ ให้ได้ เพราะผมก็เลยต้องย้ายทะเบียนบ้านตัวเองเนาะ <coughs> มาอาศัยพวกกันนี่แหละ พี่ๆ ที่อยู่หมู่บ้านอ้อมน้อยด้วยกันเนี่ย อยู่สมุทรสาครด้วยกันเนี่ย ก็เลยได้สิทธิ์ได้ลูกเข้าโรงเรียนเนาะ เมื่อสัก 7-8 ปีก่อนเงี้ย เดี๋ยวนี้นะ โอ้โห ผมยังคิดน้อยใจเลยบางที เด็กพม่านะเข้าโรงเรียน ทั้งๆ ที่เราเป็นคนไทยแท้ๆ บางทีเข้ายากนะ ก่อนหน้านี้จะเข้ายากมากเลย ใครไม่ได้เป็นคนพื้นที่หรืออะไรเงี้ย ใครเป็นคนต่างจังหวัด คนต่างจังหวัดแล้วก็เอาลูกมาเข้าโรงเรียน ก็จะยากอ่ะ ต้องมีพ่อหรือไม่ก็แม่เนี่ย มีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เด็กพม่าบางทีพูดไทยยังไม่ชัดเลย บางทีพูดไทยได้บ้างไม่ได้บ้าง ไปเรียนโรงเรียนไทยนะ โห แบบมันสุดยอดนะครับ แต่ว่าผมยังบางทีคิดน้อยใจว่า โห เราเป็นคนไทยแท้ๆ เงี้ยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีโรงเรียนที่เขาสอนพม่าโดยตรงนะ ไอ้นั้นก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ มาให้เด็กๆไปเรียนเงี้ยนะที่เขามาเกิดที่นี่หรือว่าโตที่นี่เราก็ไม่รู้ว่า เขา โตที่นี่หรือว่าเกิดอยู่นี่เลยหรือว่าเกิดจากที่เมียนมาแล้วก็มากับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าไม่มีแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย ก็ คิดกลับกันว่า ใคร คนไทยสมัยนี้เนาะเขาก็ไม่ได้ทำงานแบบ ผมว่าน้อยเพราะว่าอะไรปะ ถามว่าคนไทยขี้เกียจเหรอไม่มันก็ไม่ใช่นะคนไทยขยันก็มี แต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไร ความการพัฒนาประเทศหรือความเจริญของประเทศอะไรเงี้ยมันมีความเจริญมากขึ้นนะครับ คือคนไทยก็มีการศึกษาเยอะขึ้นถามว่าจะไปทำงานแบบเหมือนสมัยอย่างผมมากรุงเทพใหม่ๆอย่างเงี้ย นะสัก30 กว่าปีที่แล้วเงี้ย30-40 ปีบางคนมาก่อนหน้านั้นอีก มาหางานทำในกรุงเทพเพื่ออยากได้งานทำอะไรเงี้ยมันจะต่างกันกับ สมัยนี้เนาะซึ่งบ้านนอกบ้านนาต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ความเจริญนะครับมันถึงหมดแล้วเนาะ มันมีความเจริญต่างๆนานานะครับโอ้โหถนนหนทางสวงเซเว่นหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ สิ่งอำนวยความสะดวกในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อย่างคนต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากเข้าเมือง เขาไม่ได้อยากเข้ากรุงเทพเนาะ เพราะเขาอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มีรายได้มีอะไรเนาะ นะครับมันก็มีความรู้สึกว่า ชาว เมียนมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาทำงานหรือว่าชาวสปป.ลาว นะครับสปป.ลาวนะครับกัมพูชาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทำงานที่บ้านเรา นะครับเขาก็จะมาใช้แรงงานซึ่งความอันนี้ไม่ได้ว่าเนาะแบบเรา ก็พูดตามความจริงว่า ความเจริญของเมืองไทยมันเยอะนะครับ มันก็เป็นเมืองที่ ค่อนข้างที่จะเจริญแล้วก็มีอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเยอะนะครับสมุทรสาครที่ผมอยู่เงี้ยสมุทรปราการเนี่ยอันดับหนึ่งเลย นะ นนทบุรีปทุมธานีนะครับ อะไรกรุงเทพนะครับ ก็ อย่างที่บอกนั่นแหละทุกคน อันนี้ผมจอดรถรอเติมลมนะ บางทีเราก็ไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่าเราก็แค่มีความรู้สึกว่า คือข้อเปรียบเทียบว่ามันเป็นแบบนี้ได้เนาะแต่อย่างที่อย่างเราจะไปอยู่ บ้านนอกอยู่ประเทศนอกเราจะทำแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ใคร มีความคิดเห็นหรือ ฟังดูแล้วแบบได้หรือไม่ได้แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ามีเหตุผลอะไรไหมว่า เขาใช้สิทธิ์อะไรไหมที่ว่าไปอยู่เมืองนอกไปทำงาน บางทีคนบ้านเรานะไปอยู่เมืองนอกนะ อย่างพวกเพื่อนๆกันพวกผมเนี่ยไปอยู่อิสราเอลตอนนั้นนะก็เขาก็ไปอยู่กัน5 ปีเขาก็กลับแล้วอะไรเงี้ยนะบางคน5 ปี10 ปีกลับแล้ว แต่ต่างจากที่ พี่น้องชาว เมียนมาหรือ พี่น้องชาว กัมพูชาอะไรเงี้ยเขาจะ คือเขาจะอยู่นานไงผมรู้สึกว่าเขาอยู่นานอ่ะ ก็เลยแบบ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ งงเหมือนกัน บางทีนะไม่มีความ เกรงใจก็มีนะผมว่า เพื่อนบ้านเราเนี่ยบางคนนะผมว่าบางคนก็ดีบางคนก็ อย่างเช่น อย่างบ้ามีอยู่วันหนึ่งราวตากผ้าอย่างเงี้ยนะของผมเงี้ย ซึ่งอยู่ๆ เขาเมียนมาเนี่ยเขาเอาผ้ามาตากที่ราวเราโดยที่เขาไม่ได้ขออนุญาตเราเนาะ เราก็ไม่ได้ห่วงหรอกนะหมายความว่าก็มาถามหน่อยเนาะมันเป็น สิทธิส่วนบุคคลเนาะมาถามมาขออนุญาตหรืออะไรเงี้ยพี่ วันนี้ตากผ้าไหมอะไรเงี้ยนะบางทีเราอยู่ หน้าบ้านเราอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้เป็นบ้านเป็นรั้วนะหมายความว่ามันเป็นผมอยู่คอนโดเป็นอยู่ชั้นหนึ่งไงมันก็เป็นที่โล่งๆแบบ เราตากผ้าเราก็จะตากไว้หน้าบ้านนะ แต่ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยเหมือนเป็นพวกกันเนี่ยเขานี่ก็สนิทกันรู้จักกันนะเขาก็มาขอนะเขาก็มาถามว่า ราวตากผ้าว่างขอตากหน่อยเด้ออะไรเงี้ยอะไรได้ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขนาดนั้นเนาะไม่ได้ซีเรียสหรอก <coughs> แต่อยู่ๆโดยมาใช้โดยพลการเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะผมว่าหลายๆคนก็จะคิดเหมือนกันแหละ นะครับบางทีมันไม่มีความเป็นส่วนตัวบางครั้ง มันดูแล้วแบบ เผื่อเราจังหวะเราเงี้ยเราซักบ้างเราจะตากบ้างพอดีกันเงี้ย ที่ก็ต้องไป ถามหาว่าของใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นก็ไม่รู้ว่าของใคร ครับตอนแรกๆเลยนะสุดท้ายก็เรารู้ว่าของบ้านนี้อะไรเงี้ยบางทีราวหน้าบ้านของแต่ละบ้านนะเขาก็จะมีของเขาไว้เงี้ยบางทีของเราเราอยู่ชั้นหนึ่งเราก็ต้องทำไว้นะเพื่อความสะดวกสบายบางทีเราก็จะ ไปใช้ของคนอื่นโดยพลการมันก็ไม่ได้นะเหมือนผมก็เหมือนกันแหละผมก็ ไม่อยากไปใช้ของคนอื่นนะมันก็ เกรงใจนะครับ บางทีการอยู่ร่วมกันเนี่ย การอยู่ร่วมกันนะครับ มันก็ต้องมีความเกรงใจซึ่งกันและกันเนาะ เป็นธรรมดานะครับ <coughs> แต่ถามว่าหวงไหม มันก็ไม่ได้หวงหรอก แต่ถ้ามาขอมาบอกมาพูดมาคุยกันอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าวันนั้นผมจะไปพูดกับเพื่อนพี่ๆที่คนไทยด้วยกันนี่แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าหายไปแล้วแหละ เขาคงจะรู้อะ อาจจะมีคนบอกหรืออะไรเงี้ย ก็อันไหนไม่รู้ อันไหนไม่รู้เราก็ไม่ว่านะ ไม่รู้ก็คือไม่ผิดอะ เป็นธรรมดานะครับ แต่เรื่องการขับขี่รถของเขาอย่างเงี้ย บางทีก็ โอ้โห เขาขับเลนขวา ขี่เลนขวา เราขี่เลนซ้าย พอดีเวลาขับสวนกันนะ มันปะกันนะ มันซึ่งไม่ใช่ถนนแบบว่าอย่างนี้นะ ไอ้สามเลนสี่เลนอย่างนี้นะ แบบถนนในซอย หรืออาจจะเข้าซอกเข้าซอยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างบางคนก็พูดไทยไม่ได้อย่างเงี้ย บางคนก็พูดไทยได้ บางทีเขามาอยู่ใหม่หรือ แต่ผมก็ไม่รู้เขามาอยู่ใหม่หรือมาอยู่นานหรือยัง หรือเขาอาจจะอยู่ที่อื่นมาก่อน แล้วก็ย้ายไปอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นไปได้ อ่ะ เอาเป็นว่าบทสรุปก็คืออย่างที่บอกนะครับ บางทีเราก็แค่สงสัยเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าใครอะไรยังไง เราแค่สงสัยว่ามันเป็นทำอย่างนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเนาะ อย่างที่ผมพูดมารวมๆในคลิปนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ ให้การติดตาม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ดูโฆษณาให้กับผมด้วยนะครับ เผื่อผมจะได้มีรายดงรายได้อะไรเข้ามาเร็วๆนะครับ จะได้ซื้อกล้อง GoPro หน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ